วันนี้ Bangkok Auto Salon นะครับพาทุกท่านมาที่เขาใหญ่ครับเพื่อมาทดสอบรถรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับนั่นคือ Honda City e H E V ครับ
โอเคครับ ตอนนี้เราก็อยู่บนเจ้า Honda City e H E V นะครับ นี่คือ Hybrid นะครับ แล้วนี้แขกรับเชิญครับ
สวัสดีครับ บอลครับจาก rightbuster dot com ครับผมเป็นเว็บไซต์ครับ
นะครับ มีโอกาสได้มาขับครั้งแรกนะฮะ เอาความรู้สึกก่อนเลยดีกว่า ว่าความรู้สึกของบอลเป็นไงบ้างกับตัว Hybrid รุ่นใหม่นี้ครับ
จริงๆผมบอกเลยว่าถ้าเทียบกับตัวซีดานปกติอะผมว่าอันเนี้ยจะดูเป็นผู้ใหญ่ขึ้น
เป็นผู้ใหญ่เพราะซีดานอ่า
ใช่ ใช่ เพราะว่าซีดานปกติอะมันจะรู้สึกว่าเครื่องความเป็นเทอร์โบอะจะดูแบบเน้นความแรงแต่เนี้ยคือมันจะนุ่มนวลกว่านะครับ
นุ่มนวลกว่า
ในหลาย ๆ อย่างอย่างเช่น ช่วงล่างเอยเอ่อพวงมาลัยเอยก็ดีเนี่ยอย่างการที่เราบังคับควบคุมเนี่ย
อ่าเป็นไง
พวงมาลัยจะดูรู้สึกหนักแน่นกว่า แล้วก็ความคมเนี่ยอย่างตอนเนี้ยเราทางโค้งครับเราค่อยๆหักเลี้ยวเนี่ย
อ่า อ่า
คือรถมันดูแบบเป็นผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ดูสุขุมอย่างเวลาเราเร่งเงี้ยถ้าเราค่อยๆเร่งเงี้ยก็รถก็จะไปเรื่อยๆแต่สมมุติเราเร่งแรงก็ไปแรงเลยอย่างเงี้ยอ่าพี่ผมว่ามันเป็นซิตี้ซีดานที่ดูแล้วผู้ใหญ่ขึ้นนะครับพี่แล้วจริงๆก็ต้องบอกเลยว่านี่เป็นครั้งแรกในรอบหลายปีที่
อ่า อ๋อ
Honda กลับมาทำรถไฮบริดในรถยนต์นั่งขนาดเล็ก
ครับ อ่า
อ่าหลังจากมีเฉพาะ Accord Hybrid ถามผมผมว่าตอนนี้มันเป็นรถไฮบริดที่ถูกที่สุดแล้วเท่าที่เราจะพอซื้อกันได้
อ่า ราคาก็แปดแสน
แปดแสนสามเก้าพันบาท
แสนกว่าบาทอ่า นี่คือรุ่นท็อปแล้วนะ
ใช่ครับ
นี่คือ อาร์ เอส แล้วนะ
ใช่ครับ
อุปกรณ์ภายในนี่ โอ้โห จัดเต็มอ่ะ
ดูดีดูหรูขึ้นแบบโอเคเลยนะครับ
นะ อ่า การเข้าโค้ง การอะไรอย่างงี้
Handling ผมว่ามันเป็น Handling แบบ firm แบบมั่นใจในการขับขี่ คือปกติแล้วเนี่ยรถนั่งขนาดเล็กอ่ะมันจะมีข้อเสียของมันข้อหนึ่งคือน้ำหนักเบา
อ่า
พอน้ำหนักมันเบาใช่ไหมครับพี่ เวลาเราเราเข้าโค้งเนี่ยเราจะรู้สึกว่ารถมันเหวี่ยงเหลือเกินมันแบบ
อ่า
มันเอ็นไปเอ็นมาแต่เมื่อกี้ผมก็ขับให้พี่แมนนั่งอยู่
อ่า อ่า
จะรู้สึกว่าเออรถ
เออก็โอเค
มันก็เข้าได้ดีนะ แต่ว่าไม่ไม่ได้โคลงเคลงมาก
เออ
แต่ก็รู้สึกว่ามันมีน้ำหนักคือส่วนหนึ่งอ่ะต้องยอมรับว่ามันมาจากแบตเตอรี่ไฮบริดที่ที่เพิ่มเข้ามา
อ่า อ๋อแบตเตอรี่อยู่ด้านหลัง
ใช่ครับทำให้เวลาเราเข้าโค้งอะเราจะรู้สึกว่าเออรถมันไม่โคลงเคลงมากแล้วน้ำหนักที่เพิ่มขึ้นของทั้งระบบไฮบริดเองก็ดีหรือตัวแบตเตอรี่ก็ดีเนี่ยมันทำให้รถมีสมดุลน้ำหนักเวลาเข้าโค้งอ่ะที่ดีมากคือดีขึ้นกว่ารุ่นเครื่องยนต์ปกติทั่วไปเอาพูดอย่างนี้ละกันน่าจะ
อ่า อ่า ซึ่งถ้าเป็น หนึ่งจุดศูนย์ เทอร์โบเนี่ย ด้านหลังจะเบากว่าถูกไหม
จะเบากว่าจะเข้าโค้งแล้วรู้สึกเอ้ยทำไมรถมันเหวี่ยงเวียงนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยอ่าแต่อันนี้จะ
อ่า อ่า ท้ายจะเบา
จะไม่ค่อยเป็นจะไม่เป็นเลยก็ว่าจะพูดได้เหมือนกันครับ
อ่า แล้วถ้าเทียบกับ ตัวแฮชแบ็กล่ะ ที่เราได้ขับมาแล้วด้วยเหมือนกัน
จริงๆในเรื่องนี้นะครับพี่คือตัวแฮชแบ็กเนี่ยต้องบอกก่อนว่าเขาออกแบบมาเน้นสายคนชอบความสปอร์ตละกัน
อ่า
อ่าจุดเด่นของตัวแฮชแบ็กผมว่าเรื่องการขับขี่อ่ะ
ครับ
มันคือความสปอร์ตมากขึ้น
อ๋อ
คือซีดานอ่ะมันจะนุ่มๆนวลๆในรุ่นปกติทั่วไปรถทุกรุ่นที่เป็นซีดานก็จะเน้นความนุ่มนั่งสบายขับสบายแฮชแบ็กก็จะแบบตึงตังขึ้นมานิดนึงช่วงล่างผมรู้สึกว่ามันแข็ง
อ่า อืม อ๋อต้องเซ็ตเขาเซ็ตด้วย
ใช่เขาเซตด้วยครับแล้วก็มีระบบควบคุมการทรงตัวให้ตอบสนองต่างกัน
อ่า อืม
อันนี้เท่าที่ผมผมได้ข้อมูลมาพวงมาลัยก็เหมือนจะคมขึ้นเร็วขึ้นนิดนึงนะครับ
อืม อ่า
แต่ส่วนที่ผมว่าเป็นจุดขายของแฮชแบ็กแล้วก็ซีดานทำไม่ได้แน่นอนก็คือเรื่องของการพับเบาะและฟังก์ชันในการใช้งานภายใน
อ่าใช่ใช่ อันนั้นโอ้โหสุดยอดกว้างจริงๆนะต้นแฮชแบ็กสำหรับรุ่นนี้ก็จุดเด่นเขา คิดว่าอะไรบอลคิดว่าจุดเด่นของ
ผมคิดว่ามันเป็นความทันสมัยกับความเป็นผู้ใหญ่
ไฮบริดไฮบริด เราเป็นผู้ใหญ่
คือความเป็นผู้ใหญ่แบบไม่ได้เป็นผู้ใหญ่แบบขั้นสุดอะพี่ คือ
อ่า
ผู้ใหญ่แบบเอาเรียกว่าเป็นเป็นเด็กที่เริ่มเป็นวัยทำงาน
อ่า
ทำงานมาอาจจะสามสี่ปีเริ่มมีตังค์ซื้อรถที่มีขนาดใหญ่ขึ้น บางคนอาจจะแบบอ่ะฉันอยากได้ซีวิกฉันอยากได้นู่นนี่แต่จริงๆชีวิตก็คือยังอยู่ในเมือง
ครับ อ๋อ
อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณไม่ได้ต้องการรถเครื่องยนต์ขนาดใหญ่แต่คุณต้องการรถที่มีกำลังและใช้งานได้ในเมือง
อ่า อืม
ซึ่งนี่แหละครับคือโจทย์ที่ หนึ่งจุดห้า อี เอช อี วี ผมว่าตอบโจทย์มากที่สุด
อ๋อ
แล้วแน่นอนก็ยังได้ความประหยัดด้วยพี่ การขับขี่ก็สบายมากขึ้น ความปลอดภัยก็จัดเต็มมาให้มากขึ้น
ใช่ ความปลอดภัยนี่ให้มาเยอะมากๆนะครับ
เยอะ เยอะมากครับ
Honda Sensing
หลักๆก็จะเป็น Honda Sensing นะครับ ซึ่งให้ให้พวกความปลอดภัยเตือนการหลุดเลนเตือนการชนทางด้านหน้า
อ่า
โอ้เยอะพี่ประมาณสาม
Adaptive Cruise Control ด้วย
อ่ามี Adaptive Cruise Control ด้วยนะครับ
อ่า แล้วก็มี
แล้วก็
Honda Lane Watch
Watch ใช่ครับพี่
อ่า นะ
ซึ่งพวกเนี้ยรุ่นปกติจะไม่ได้เลยไม่มีเลยแหละ
ไม่มีเลย โอ้
นะครับ คือซื้อไฮบริดปุ๊บคุณได้
อ่า
Sensing เลย
เพิ่มแสนนึงอ่ะว่าง่ายๆเพิ่มประมาณแสนหนึ่ง
อ่า ซึ่งถามผมผมว่าคุ้มคุ้มอยู่สำหรับ
ได้ได้เยอะ อ่า
ตัวตัวเลือกนี้เนาะ
อ่าแล้วอัตราเร่งเป็นไงเมื่อกี้ได้ได้ลองกดดู
ครับ อัตราเร่งเมื่อกี้ลองเร่งเร่งดูผมว่า ตอบสนองดีในระดับหนึ่งเลยนะครับถือว่ากำลังความรู้สึกเนี่ย
อ่า
ใกล้เคียงกับเครื่องพันแปดเลย แต่จุดสังเกตของมันเนี่ยก็คือเวลาเราเหยียบคันเร่งไปปุ๊บเนี่ยมันจะไม่พุ่งปู๊ดออกไปทันที มันจะอมเหมือนอมจังหวะไว้ประมาณวิหนึ่งคือแบบไม่ได้เหมือนเทอร์โบเวลาเราขับกดถ้าสมมติเราเหยียบแรงๆกดเต็มๆจนถึงพื้นเงี้ย
อ่า อืม
แล้วมันจะพุ่งปู๊ดพุ่งปู๊ดแต่เนี้ยแบบกดปุ๊บก็ยังแบบ เฮ้ย
รอนิดนึง
รอนิดนึงแบบเหมือนเหมือนแบบอ่ะเอาจริงเหรอเอาจริงก็โอเคก็ไปอะไรเงี้ยครับเราก็จะไม่ได้ดึงดึงหลังติดเบาะแบบแบบเทอร์โบจะไปแบบรู้สึกแบบ
อ๋อ
เหมือนรถมันมันแน่นๆมันมีแรงบิดเยอะๆมันแบบลากเราไปอารมณ์คล้ายๆรถกระบะ
อ่า
อ่าอันนี้ คือรถที่มีแรงบิดเยอะๆจะเป็นออกแนวเหมือนคล้ายๆรถกระบะมากกว่า
อ๋อ
คือเร่งแซงมั่นใจอะไรเงี้ยแต่ไม่ได้แบบกระชากอย่างเงี้ยก็คือกลายเป็นรถว่ารถมีความทรงพลังแต่ขับสบายพี่
อ่า มาคุยเรื่องไฮบริดกันบ้างดีกว่า
ครับพี่
นะครับระบบเนี้ยจะมี parallel กับ series
ครับ
ใช่ไหม parallel คือทำงานร่วมกันไปเลยอันนี้เขาบอกว่าไม่ใช่
อ่า
ใช่ไหมเพราะว่าไม่ใช่แต่เป็นแบบการแยกกันทำงาน
ใช่ครับ ใช่
นะระหว่างเครื่องยนต์กับมอเตอร์
ครับ
นะครับแต่ของบอลคิดว่ายังไงระบบนี้
เท่าที่ผมขับมาเนี่ย ตอนนี้ผมขับด้วยความเร็ว แปดสิบ ตอนนี้เราใช้ไฟฟ้าอยู่
อ่า
ตอนนี้ผมผมมานั่งพูดเอาเท้าออกจากคันเร่งได้เพราะว่าใช้ Adaptive Cruise Control ช่วยด้วย
อ่า
คือตอนนี้ที่ความเร็วประมาณนี้จะใช้ไฟฟ้า แต่ตอนนี้พอแบตเริ่มต่ำปุ๊บเหลือประมาณ สามขีดบนหน้าปัดเนี่ยปุ๊บ
ครับ
เครื่องยนต์เนี่ยเขาก็จะเข้ามาช่วย จุดสังเกตที่ผมเห็นเนี่ยก็คือจากรูปบนหน้าจอนะครับเครื่องยนต์เข้ามาปั่นไฟฟ้าส่งไปมอเตอร์แต่จริงๆแล้วพอเราเทียบกับสิ่งที่เขาอธิบายอ่ะคือเขาก็อธิบายได้ถูกต้องก็คือว่าความเร็วต่ำแบตเตอรี่ขับลงล้อ
ครับ อืม ใช้มอเตอร์ อ่า
อ่าพอความเร็วกลางๆนิดนึงอย่างตอนนี้น่าจะเป็นความเร็วกลางๆของเขาก็คือ
อ่า
เครื่องยนต์ช่วยปั่นไฟเข้าแบตเตอรี่ แล้วก็เอาไฟอ่ะไปขับลงล้อ
อ่า
ถือว่าเป็นระบบที่ค่อนข้างทันสมัยอยู่ในระดับหนึ่ง
เน้นความประหยัดพี่ว่า
เน้นความประหยัดมากกว่าครับเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วผมเลยมองว่าระบบของ
อ่า
Honda เนี่ยก็ไม่ได้ขี้เหร่ไปกว่าระบบของเจ้าอื่นๆนะพี่ แต่ว่าเพียงแค่ว่าระบบไฮบริดทุกระบบอะพี่ต้องทำความเข้าใจกับลักษณะในการทำงานก่อนว่าเขาเหมาะ
อ่า เหมาะกับการใช้งานแบบไหน
แบบไหน ไหนใช่ใช่
อ่า
อ่าอย่างของบางเจ้าเขาก็เน้นอัตราเร่งแรงขับสนุกเหมือนรถไฟฟ้า
ใช่ อ่า
ไม่ใช่ว่าอ่ะฉันก็ประหยัดนะ แต่ว่าฉัน เป็นเจ้าตลาดที่ทำระบบเนี้ยมานาน
อ่า
อ่าอาจจะแบบมีโน้ตฮาวในการทำระบบ ที่ดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า
ซึ่ง Honda ก็พยายามพัฒนาระบบมาเรื่อยๆ ซึ่ง ไอ เอ็ม เอ็ม ดี เนี่ยก็ไม่ใช่ครั้งแรกที่ผมขับนะพี่ เคยขับใน
อืม
Honda Accord ผมก็รู้สึกว่าเฮ้ยระบบเนี้ยก็โอเคนะ
มันเหมือนกันถูกป่ะใน Accord เนี่ยระบบเดียวกันใช่
เหมือนกันเลยครับพี่ ระบบเดียวกันเลย ถ้าถ้าคุณผู้ชมสงสัย
อ่า
มันเป็นระบบเดียวกันเลย เพียงแต่ว่าใช้เครื่องยนต์คนละขนาด
คนละขนาด
อ่า แล้วก็มอเตอร์ไฟฟ้าคนละขนาด
อ่า
เครื่องยนต์ใน Accord จะเป็นอ่า สองจุดศูนย์ ลิตร แล้วมอเตอร์ไฟฟ้าก็จะมีกำลังมากกว่านี้
อ่า
อันนี้ก็เหมือนย่อทุกอย่างลงมา
ใช่
เป็นเครื่องยนต์
อ่า
หนึ่งจุดห้า มอเตอร์ไฟฟ้าที่มีกำลังน้อยกว่า
อ่า
อ่า เพราะฉะนั้นการตอบสนองอะไรเงี้ยถ้ารวมๆเล็กกว่า
แบตเตอรี่ก็เล็ก เล็กกว่าอันนี้แค่หนึ่งกิโลวัตต์อาว
อ่า ใช่ตามที่
นะ
Honda บอกก็ หนึ่ง กิโลวัตต์อาว
ใช่
ซึ่งผมว่าก็โอเคเลย เพราะฉะนั้นกับการใช้งานในเมืองทั่วไป หลายคนคงสงสัยว่าทำไมถึงใช้ให้แบตเตอรี่ค่อนข้างเล็ก เพราะว่าข้อหนึ่งครับคือ City อ่ะมันจริงๆมันเป็นรถใช้ในเมืองเป็นหลักละกัน
อ่า
ซึ่งเวลาเราขับในเมืองเนี่ย เดี๋ยวมันจะขับ เดี๋ยวเราจะเบรก เดี๋ยวเราจะขับ เดี๋ยวเราจะเบรก ซึ่งการขับแบบนี้เขาเรียกว่า stop and go มันสามารถทำให้มอเตอร์ชาร์จไฟได้เยอะ
อืม
เพราะฉะนั้นคุณไม่จำเป็นจะต้องแบกแบตเตอรี่ขนาดใหญ่ไว้เหมือน Accord Accord เนี่ยแบบมันเป็นรถที่มีขนาดใหญ่กว่าด้วย แล้วก็รวมถึงน้ำหนักที่มันมากกว่าด้วย
ใช่
ครับ ซึ่ง City อ่ะไม่จำเป็นจะต้องใช้กำลังขนาดนั้น มันก็เลยถึงย่อทุกอย่างลงมาให้มาอยู่ในเจ้ารถเก๋งเล็กคันนี้นั่นเองพี่
อ๋อเดี๋ยวใครต้องการข้อมูลเพิ่มเติมนะจากน้องบอลนะครับก็สามารถไปติดตามต่อนะที่ที่ไหนครับอีกทีหนึ่ง
ครับ ที่เว็บไซต์ครับ ridebuster dot com ครับ จริงๆผมก็เพิ่งทำ
อ่า
YouTube นะพี่แมน
อ๋อช่องอะไร
อ่าช่อง Ridebuster เหมือนกันครับ
Light Buster สะกดไง
R I D E ครับ
อ๋อไร
Ride
อ่า
อ่าบางคนสงสัยทำไมถึงเป็นไรเออทำไมมันถึงขับรถคือจริงๆอ่ะผมมองว่าเราทำทุกยานพาหนะคือผมทำได้ทั้งขับรถแล้วก็จริงๆก็ขี่มอไซค์ด้วยอ่า
อ่า อ๋อ มอไซค์ด้วยอ่า
นั้นเราก็เลยแบบเหมือนรวมๆกันก็เป็นไรคือยานพาหนะ
right อ่า
อ่า buster ก็เป็นเหมือนแบบผู้ตรวจสอบนักสืบอะไรอย่างนี้ครับก็ฝากไว้ด้วยครับ lightbuster dot com ครับ
อ๋อ อ่าอ่า ครับ โอเคครับ ตอนนี้เราก็ขึ้นมาตาผมแล้วนะครับ ในการขับ Honda City e H E V นะครับ เราก็ยังอยู่กับน้องบอลครับ
ครับไปไหนไม่ได้ครับพี่จนกว่าเราจะถึงที่หมายครับ
<laughs> อีกหนึ่งร้อยกิโลนะครับ
ครับ
การขับ feeling พี่ครั้งแรกเนี่ย
ครับ
เออ เงียบนะ <laughs> เงียบสนิท เพราะมันคือซีรีส์นะฮะไฮบริดซีรีส์ก็คือเหมือน
ครับ
แยกกันทำงานน่ะ
ครับ
ระหว่างจะเครื่องยนต์ก็เครื่องยนต์นะมอเตอร์ก็มอเตอร์ในการขับเคลื่อนถูกไหม
อ่า ครับ
เพราะฉะนั้นเวลาออกตัวนี่ก็เงียบสนิท เหมือนเป็นรถไฟฟ้าเลยครับ
ครับ
แต่สิ่งแรกที่พี่ขึ้นมานะ แล้วก็กดไอ้ปุ่มสตาร์ทเครื่องยนต์เนี่ย
ครับพี่
บางคนอาจจะงงว่าให้อยู่ไหนวะ <laughs> มันโดนบัง
อ๋อมันไปอยู่ฝั่งขวา
เนี่ย เออ เนี่ยมันโดนบังอยู่ อาจจะคลำหาไม่เจอนะ แต่พอกดปุ๊บว่าสีแดง ไฟขึ้นมา เดิมไม่เดิมจะเป็นสีดำเฉยๆ
ครับ
กดปุ๊บถึงจะเป็นไฟเรืองสีแดงนะสวยนะครับ
อ่า
หน้าปัดแน่นอนแตกต่างจากรุ่นเครื่องยนต์ปกติ
ครับ
นะครับ จะเป็นจอเป็น ที เอฟ ที เรียกว่าเกินครึ่งเลยนะ
ครับ
ถ้าเป็น
ครึ่งจอเนี่ยคือ ที เอฟ ที เลยพี่
ใช่ นะฮะแล้วอีกข้างก็เป็นเข็มปกตินะครับ ซึ่งก็ชัดเจนดี ลองกดคันเร่งดู ไป อ๋อ มันต้องรอนิดนึง
ครับ
แต่มันก็จะมีความ อะไรนะ smooth
smooth ใช่
เออ มันจะไม่เหมือนรุ่นเครื่องยนต์
ครับ
นะครับ เครื่องยนต์ก็จะกดไปก็รอนิดนึงเหมือนกัน
อ่า
แต่นี่มันปืด
อ่า
<laughs> มันว่ามันกระชากกว่านะครับ
อ่า
แต่เนี่ย smooth อ่า อ่า
อ่า
แล้วก็มีเสียงเครื่องยนต์ด้วย
ใช่
เครื่องยนต์ก็ไปปั่นไฟใช่ไหม ไอ้ปั่น
ก็เครื่องยนต์เครื่องยนต์ไปปั่นไฟครับแต่ถ้าสมมุติว่าความเร็วสูงปุ๊บ
ปั่น
ความเร็วสูงมากๆเงี้ย
อ่า
ปุ๊บก็เป็นเครื่องยนต์ ขับล้อเลย
เครื่องยนต์ขับล้ออ่า
นะครับ
แล้วก็จะมีปุ่มไอ้ paddle shift อยู่ด้านหลังพวงมาลัยนะครับ อันนี้ก็เป็นการหน่วงเฉย
ใช่ ไม่ได้เป็นเพิ่มเกียร์หรือลดเกียร์บางคนสงสัยว่าอ้าวแล้วมันเป็นเพิ่มเกียร์หรือลดเกียร์มันไม่ใช่อะครับมันเป็นถ้าในรถไฟฟ้าเขาเรียกเคอร์เอาพูดอย่างนี้แล้วกันเข้าใจเคอร์ก็คือการหน่วงของมอเตอร์ไฟฟ้าอันเนี้ยก็เหมือนกันแทนที่มันจะทำออกมาเป็นปุ่มหมุนเอาหนึ่งสองสามอย่างเงี้ยอันเนี้ยเป็น
ๆอ่า เออ อ่า อ่า อ่า
paddle shift อยากหน่วงมากหน่วงน้อย
อ๋ออ่า โอ้โหก็โอเคนะ นิ่ง นิ่งกว่า ในความรู้สึกพี่นิ่งกว่าแฮชแบ็ก
<laughs>
ว่ากับแฮชแบ็กอาจจะแบบ <laughs> เสียวๆมี
ดูโยนโยนนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
เออโยนโยนหน่อย เออ ความรู้สึกอย่างที่บอลบอกเหมือนกัน ว่ามัน firm อ่ะ มันเหมือนนั่งขับนิ่งๆ สบายๆ รถผู้ใหญ่อ่ะ
เป็นรถผู้ใหญ่นิดนึงครับพี่
อ่ารถผู้ใหญ่ มันดูมีน้ำหนักอ่ะ เหมือนเครื่องมันก็มีน้ำหนัก
ใช่ใช่มันมันมีน้ำหนักจากแบตเตอรี่กับมอเตอร์ไฟฟ้าครับแต่เพิ่มเท่าไหร่เนี่ยยังยังไม่ทราบ
เพิ่มแบตเตอรี่อ่า อ่า ซึ่งแรงม้าของรถคันนี้ครับ ก็มาจากเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า ลิตร
ครับ
กับมอเตอร์ไฟฟ้า สองตัวมอเตอร์ขับล้อกับมอเตอร์ปั่นไฟอยู่
ตัว เป็น generator ตัวหนึ่ง
generator จึงให้แรงม้าอาจจะงงนะว่า เอ้าทำไมรุ่นไฮบริดเนี่ยก็น่าจะแรงกว่านะ
อืมอืม
มันให้แรงม้าแค่ หนึ่งร้อยเก้า แรงม้า เมื่อเทียบกับรุ่น หนึ่งจุดศูนย์ ลิตรเทอร์โบ
ร้อยยี่สิบสอง
หนึ่งร้อยยี่สิบสองเอ้าทำไมล่ะ
ครับ
แต่ไอ้การขับเฮ้ยทำไมมันแรง <laughs> ก็เพราะแรงบิดไง
อ่า
แรงบิดของมอเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยมันเยอะ
ครับ
นะครับ แรงบิดถึง สองร้อยห้าสิบสาม ฮะ
โอ้
นะครับ กับเทียบกับรุ่นเทอร์โบอ่ะ ไอ้
ร้อยเจ็ดสิบสามนิวตันครับพี่
เจน อ่า มันเนี่ยมันต่างกันพอสมควรเลย
ครับ
เพราะฉะนั้นการเนี่ยเร่งแซงหรือว่าอะไรเงี้ย รุ่นไฮบริดก็ย่อมความรู้สึกดีกว่า
จริงๆผมก็คิดอย่างนั้นนะพี่แต่ว่าพอเราเราเป็นคนขับรถเร็วอ่ะบางทีเราจะรู้สึกว่า
<laughs> อ่า อ่า
เราชอบแรงม้ามากกว่า
อ๋อ
แรงบิดอะไรเงี้ยแต่แรงบิดเวลาเราบรรทุกของเต็มๆคนนั่งเต็มๆเนี่ยเราขับขับใกล้ๆกันเนี่ยผมว่าแรงบิดสูงเนี่ยได้เปรียบเลยนะ
อ่า อ่า
คือรถมันจะบินบินเร็วกว่าอ่า
ใช่มันจะเปิดมาเร็วกว่า
ใช่ครับ
แต่ถ้าแรงม้าเยอะต้องรอรอบนิดนึงใช่ไหมรอบที่ถูกต้องก็จะแบบถึงจะมา
ใช่ใช่ ใช่ แล้วก็ไปเลย
อ่า เนี่ยนิ่งๆก็เนียนๆไป
ใช่
นะครับ smooth smooth
แล้วก็ที่สำคัญ ไม่กระชากด้วยพี่
ไม่กระชาก อ่า ผู้ใหญ่ชอบ นะ พี่ชอบ
<laughs> ให้สงสัยพี่แมนต้องโดนอะไรล่ะครับ
<laughs> แต่พี่ดันชอบไอ้ ความอเนกประสงค์ของห้าประตูไงแฮชแบ็กอ่ะ
อ๋อ
ใช่ไหม มันโหมันใส่ของมันพับเพิบ
จริงๆผมผมมองว่าข้อหนึ่งของซีดานที่ดีกว่าแฮชแบ็กนะพี่คือเสียงห้องโดยสารเงียบกว่า
อ่าเสียงห้องโดยสารเนี่ยเออในเงียบกว่าเพราะ
คือแฮชเนี่ยมันจะมีประตูท้ายซึ่งอยู่ต่อจากส่วนของห้องโดยสารเราเลย
ใช่
พอเวลาเราขับรถด้วยความเร็วประมาณหนึ่งอะพี่มันจะมีเสียงลมเข้าจากท้าย
อ่า อ๋อ อ่า
มันก็จะมีเสียงหึ่งหึ่งอยู่อยู่อยู่หลังเราเงี้ย
อ่า
อ่า
แต่ซีดานนี่เงียบนะ
แต่ซีดานนี่เงียบกว่า
เออเงียบกว่า
ครับ
กับพื้นที่ของแฮชแบ็กมันจะเยอะไง
ครับใช่
แล้วอาจจะมีเสียงของกล้องด้วยนะ
ใช่ครับ
ของห้องโดยสารนะอ่า
อันนี้ก็ไม่ใช่พูดถึง City อย่างเดียวนะพี่ก็รถทุกรุ่นที่เป็นแฮชแบ็กแล้วก็เป็นทั้งซีดานเนี่ยก็จะมีข้อแตกต่างเนี้ยกันอยู่ครับ
อ่า ทุกๆรถ อ่า แต่ถ้าพูดถึงความประหยัดน้ำมัน
ครับ
นะครับ เมื่อกี้เราวัดกันเท่าไหร่นะ อ๋อ ตอนนี้ ยี่สิบสามจุดแปด กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ
ครับ
average
แต่เมื่อกี้ที่ที่ตอนที่จอดสลับกับผมนั่นก็คือยี่สิบสี่จุดห้าครับพี่แมน
อ่ายี่สิบสี่ อ่านะครับวิ่งมาประมาณ แปดสิบกิโล
ในแง่ของการขับขี่
ใช่ครับ
handling เนี่ย ถ้าตัว หนึ่งจุดศูนย์ Turbo ที่เป็น Hatchback เนี่ย handling ยังสู้ตัวซีดานที่เป็นเทอร์โบไม่ได้ การโยนตัวการโดยเฉพาะการวิ่งด้วยความเร็วสูงเนี่ย การโยนตัวนั้นโยนตัวมากกว่า ส่วนหนึ่งเป็นเพราะลักษณะของตัวรถที่ค่อนข้างใหญ่ แล้วก็เขาคง set up มาไว้เพื่อการบรรทุกด้วยส่วนหนึ่ง และเรานั่งกันมาน้อย เพราะฉะนั้นมันก็จะเลยเกิดการให้ตัวโยนตัวที่ค่อนข้างมากกว่า และเมื่อเทียบ หนึ่งจุดศูนย์ เทอร์โบที่เป็นซีดานเทียบกับตัวไฮบริด ไฮบริดนั้นขับดีขึ้นมาอย่างค่อนข้างมากทีเดียวนะครับ โดยเฉพาะในส่วนของอัตราเร่งทันใจมากนะครับ ให้ความรู้สึกที่แบบปื๊ดขึ้นมาได้นะครับ ความเร็วสูงนิ่งดีมาก ดีกว่าตัว หนึ่งจุดศูนย์ เทอร์โบที่เป็นซีดานเสียอีกนะครับ ตัวตัวนั้นเดิมก็ขับดีอยู่แล้ว นิ่งอยู่แล้ว แต่ตัวนี้นิ่งกว่า แล้วก็นุ่มนุ่มกว่า ความ stable ของเขานิ่งกว่าอย่างชัดเจน โดยเฉพาะเวลาที่วิ่งด้วยความเร็วสูงๆ ในแง่ของระบบการทำงานเป็นซีรีส์ เป็นไฮบริดแบบซีรีส์ชัดเจนนะครับของ Honda ตัว City Hybrid นะครับ การทำงานแยกกันโดยเด็ดขาดระหว่างตัวเครื่องยนต์กับตัวมอเตอร์ไฟฟ้าไม่มีการทำงานร่วมกันในลักษณะแบบ parallel นะครับ เขาจะตัดการทำงานต่างแยกกันเลยชัดเจนนะครับ ไม่ไม่ได้ทำงานร่วมกัน ถามว่าดีไหมดีในแง่ของความประหยัด เพราะว่าตัวเลขที่เราวิ่งทางยาวๆมาเนี่ย เอาเป็นว่าขับแบบขับแบบมนุษย์ธรรมดาทั่วไปที่ค่อนข้างจะกระแทกกระทันด้วย ตัวเลขอัตราการบริโภคน้ำมันระบุบนหน้าจอคือ ยี่สิบ ยี่สิบ เลยนะ ยี่สิบ แบบมีจุดเท่าไหร่ อันนี้แล้วแต่คุณเลยแต่คุณได้ถึง ยี่สิบ แน่นอนกับการวิ่งทางยาวๆ ระยะทางประมาณ ร้อยถึงสองร้อย กิโลเมตรเนี่ยฮะคุณเหยียบไปเหอะ ร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง เกินร้อยขึ้นไปเนี่ยยังไงก็ต้องมี ยี่สิบ ยี่สิบเจ็ดจุดแปด ที่เขาเคลมไว้ แต่เราเราไม่ได้ขับประหยัดอะเราขับแบบมนุษย์ธรรมดาทั่วไปนะฮะ ยี่สิบ คุณเห็นแน่นอนสำหรับตัว Honda City Hybrid นะครับ ก็ถือว่าเด่นในแง่ของความประหยัดความปลอดภัยและการทรงตัวที่เออถ้าถามผมนะ เทียบกับ Honda Civic เฮ้ยผมว่ามันขับนิ่งกว่า Civic นะ ที่ความเร็วสูงๆเนี่ยมันอุ่นใจและมั่นใจกว่าเมื่อเทียบเมื่อเป็นไฮบริดแต่ถ้าคุณมองว่ามันเป็นรถเล็ก มองว่ามันเป็น City แน่นอนกับราคาประมาณ แปดแสนกว่าบาทเนี่ยก็ทุกคนก็ต้องรู้สึกว่าแพง แต่ถ้าคุณบอกว่าคุณอยากได้รถเล็กที่มีเทคโนโลยีแบบเต็มๆ แน่น ๆ ไม่มีนะ มีแค่ตัว City Hybrid ตัวนี้ตัวเดียวนะครับ ได้ทั้งความประหยัดระดับ ยี่สิบ กิโลเมตรต่อลิตรบวกบวก ความปลอดภัย Honda Sensing จัดมาเต็มทั้ง Lane Keep Lane Watch นะครับ แล้วก็ตัว Adaptive Cruise Control นะครับ ซึ่งไม่มีใครมีนะ ในราคานี้และรถเล็กแบบนี้ เออ มันหาไม่ได้นะ และยังได้ไฮบริดด้วย แต่แน่นอนรถไฮบริดมันก็จะต้องมีค่าบำรุงรักษาที่แพงกว่ารถใช้เครื่องยนต์เพียงอย่างเดียว หรือรถไฟฟ้าเพียงอย่างเดียว อันนี้คือสิ่งที่คุณต้องยอมรับนะครับ นอกนั้นก็ในแง่ภาพรวมของการขับขี่ตัวไฮบริดดีมากครับ ผมก็ติดตามได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท แมเนเจอร์ออนไลน์ ดอท คอม แล้วก็ YouTube Channel เอ็ม จี อาร์ Online Video แล้วก็เพจ เอ็ม จี อาร์ Motoring ไปดูกันได้ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
เอาจริงๆนะ ตอนแรกอ่ะผมรู้สึกว่าตัวไฮบริด ตัวไฮบริดเนี่ยอาจจะแบบว่าเฮ้ยขับแล้วเป็นยังไงนะจะแบบว่าโอ้จะพูดปาร์ตไหมอ่ะถ้าถ้าพูดตามความรู้สึกจริงๆ คือ มันไม่ได้แบบว่าดึงหลังติดเบาะขนาดนั้น แต่มันก็อัตราเร่งอะไรต่างๆมัน smooth ด้วยการทำงานของมอเตอร์เขาคือแบบตั้งแต่ออกตัวยันยันความเร็วกลางร้อยกว่าอะไรเงี้ยมันมาเรื่อยๆเลยมันมันไม่ได้มีระยะแบบ jerk อะไรอย่างนี้เลย แล้วก็ที่ชอบคือประหยัดมาก นั่งมากับพี่แพน นั่งมากับพี่แพนแล้วขับแบบต้องต้องเรียนตามตรงว่าไม่ได้ขับแบบ eco ด้วย คือขับแบบใช้งานจริง มีกฎมีอะไรโค้กได้ ยี่สิบเอ็ดจุดเจ็ด โลลิตร พี่แพนได้พอโค้กส่งต่อพี่แพนต่อ พี่แพนได้ สิบเก้าจุดแปด โลลิตร ได้อยู่นะในการขับอย่างนี้โค้กว่า แล้วก็ถ้าเทียบกันกับแฮชแบ็ก แฮชแบ็กก็จะได้ look ที่แบบว่าวัยรุ่นกว่าช่วงล่างต่างๆ คือถ้าเกิดคุณเคยขับตัวซีดานที่เป็นเทอร์โบ อาร์ เอส ไม่ได้ต่างมาก แต่แค่รู้สึกว่าแฮชแบ็กก็จะคล่องกว่า การการเวลาเข้าโค้งด้วยความเร็วสูง เวลาเปลี่ยนเลนด้วยความเร็วสูงรู้สึกว่าอันเนี้ยจะมีแบบท้ายดิ้นๆเล็ก ๆ มันจะได้เรื่องแบบสนุกกว่าพี่ ไม่ถึงขั้นเสียว พอพอสนุกอะช่วงถ้าเกิดตัวไฮบริดช่วงที่แบบออกตัวแล้วแบตเขายังเยอะอยู่อะเครื่องมันยังไม่ติดมันจะเงียบ อ่าจะได้จะได้แบบความสุนทรีอ่าสุนทรีกว่า แต่ก็มีมีแค่ระยะนิดเดียวเพราะว่าตัวแบตเตอรี่เขาประมาณ หนึ่ง กิโลวัตต์ hour มันนิดเดียวมันก็แป๊บเดียวเครื่องก็ปั่นแล้ว ประมาณนี้ใช่ครับ
ให้เลือก
สองรุ่นนี้ใช่ไหม สองรุ่นนี้ผมไปแฮชแบ็กเพราะว่ามันเอาไปแต่งได้โลล้อท่อโหลดจบเลย
ติดตามได้ที่ไหน
ช่องโคกี้พีได้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวถ่ายให้ชมกันครับขอบคุณครับ
Honda City โฉมใหม่นะครับ วันนี้ได้ลองขับทั้งตัวถัง Hatchback เปิดตัวครั้งแรกในโลกที่เมืองไทย แล้วก็ตัว City Sedan ที่เพิ่มขุมพลังไฮบริดเข้ามา Honda เรียกว่า อี เอช อี วี นะครับ ส่วนตัวบอกตรงๆเลยครับ ไปกลับนะครับ กรุงเทพเขาใหญ่นะครับ สี่ร้อย กิโลเมตรนะฮะชอบ City Hybrid มากๆนะฮะอัตราเร่งดีนะครับ มอเตอร์ไฟฟ้าเนี่ย สองร้อยห้าสิบสาม นิวตันเมตร โอ้โห ขับสบายขับเนียนนะฮะเมื่อก่อนชอบ สาม สูบ หนึ่ง ลิตรเทอร์โบใช่ไหมฮะ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง แรงม้าว่าขับดีขับพุ่งแล้วนะครับ แต่พอยุคใหม่สมัยใหม่เนี่ยครับพอเป็นรถไฟฟ้ามี อี วี มีมอเตอร์เข้ามาเนี่ยขับเนียนจริงๆครับ แล้วที่สำคัญครับ ขับมาเนี่ยนะอย่างที่บอกไปกลับ สี่ร้อย กิโลเมตรนะฮะตัวเลขที่เห็นเนี่ย ยี่สิบ กิโลเมตรต่อลิตรขึ้นทุกคันนะครับขับแบบตามกฎหมายกำหนดนะครับ ประหยัดมากๆ แม้ว่าจะจ่ายราคาเพิ่มขึ้นก็ตาม
สำหรับบทสรุปในความคิดของผมนะครับผมคิดว่าผมชอบความอเนกประสงค์ของรุ่นแฮชแบ็กมากๆนะครับส่วนเรื่องการขับขี่ก็ต้องเป็นรุ่นไฮบริดแต่ด้วยราคาและการดูแลรักษาของรุ่นไฮบริดนั้นอาจจะสูงนะครับแต่ถ้าให้เลือกจริงๆตอนนี้นะครับก็คงจะต้องเลือก Honda City Hatchback ห้า ประตูครับสามารถนำมาแต่งต่อได้นะครับนั่นคือการเปลี่ยนโช้คสักชุดนึงครับหรือแม้กระทั่งหากล่องเพิ่มแรงม้านะครับที่สามารถทำให้รถแรงขึ้นได้แบบง่ายๆเลยครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมป๋าแมนต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ